เวลาข้อสอบออกก็คือ ก็จะออกแนวมาให้เติมคำในช่องว่างว่าเราควรเติมคำไหนดีซึ่งมันจะสอดคล้องกับคำต่อจากนี้ไปครับที่ออกข้อสอบบ่อยนั่นคือคำ บุพบทครับ ตอนนี้สำคัญมาก ออกข้อสอบบ่อย พบในกพ อย่างน้อยประมาณ5ข้อนะครับคำบุพบท นะ ออกข้อสอบบ่อยนะมากกว่าจริงอาจจะมากกว่า5ข้อเพราะว่าเป็นการเติมคำในช่องว่างนะเป็นการเติมคำในช่องว่างให้เราเลือกเติมคำลงไปในช่องว่าง เพราะนั้น การเติมคำในช่องว่างเนี่ยก็จึงเป็นคำที่สำคัญนะครับคำบุพบทคือการเลือกคำที่เหมาะสมลงไปใส่ ทีนี้มันมีเยอะครับ ผมก็เลยพยายามประมวลข้อมูลความรู้มาให้ท่าน นะฮะตามท่านก็เปิดดูประกอบไปนะฮะคำบุพบทคือคำที่เราไปใช้เชื่อมคำเชื่อมความหมาย บุพบทกับสันธานเนี่ยจริงๆก็ความหมายเดียวกัน แต่ถ้าอธิบายให้ท่านดู ตามนี้ครับนี่ท่านดูนะฮะ ดูรูปนี้นะฮะ อันนี้คือคำบุพบทครับ อันนี้คือคำสันธานครับ มองแล้วงงไหมฮะไม่งงนะเข้าใจนะบุพบทคือคำที่เชื่อมในประโยคเดียวมีคำบุพบทเป็นตัวเชื่อม สันธานคือคำที่เชื่อมระหว่างประโยคครับอันนี้ประโยคเดียว อันนี้หนึ่งประโยค นี่หนึ่งประโยคใช่ไหมสองประโยคใช้สันธานเชื่อมแต่บุพบทเชื่อมในประโยคเดียวกันเอาละครับทีนี้ท่านขอให้ท่านตั้งใจดูให้ดีคำแบบนี้ไปคือคำที่ออกข้อสอบบ่อยในบุพบทเวลาเราเจอคำเราจะได้เลือกลงไปเติมให้ถูกต้องเทคนิคการทำข้อสอบคำบุพบทอันดับแรกให้ท่านอ่าน ตั้งสติให้ดี หายใจเข้าลึกๆ แล้วลองอ่านด้วยความใจที่เป็นกลางว่าคำที่เขาเว้นช่องว่างให้เนี่ย คำที่ควรเติม มันควรจะเติมคำไหนแล้ว neat and clean ที่สุด คือเรียบร้อยและดูแล้วมันเชฟที่สุดอ่านแล้วมันลื่นที่สุด ดังนั้น เทคนิคนี้จะเกิดผลดีได้ท่านต้องมีความรู้พื้นฐาน เพราะฉะนั้นจากนี้ไปผมจะยกตัวอย่างคำที่สำคัญที่พบในคำบุพบทนะครับให้ท่านได้ดู คำแรกครับ คือคำว่าแก่ กับคำว่าแด่ สองตัวนี้ครับ แก่กับแด่นะฮะดูให้ดีนะครับ คำว่าแก่กับคำว่าแด่ เวลาข้อสอบให้เราเติมคำลงไป เราก็เติมคำนี้โดย การอ่านโจทย์ว่าโจทย์เขาใส่คำว่าอะไร คำว่าแก่จะใช้กับบุคคลที่ ต่ำหรือ เสมอกับเรานี่ใช้แก่ยกตัวอย่างเช่นข้าพเจ้าให้เงินแก่ขอทานเห็นไหมขอทานต่ำกว่าเราครับ ข้าพเจ้า เลี้ยงข้าวข้าพเจ้ามอบเงินให้แก่เพื่อนอย่างเงี้ยเห็นไหมฮะบุคคลเสมอกับเราใช้แก่ แด่ใช้กับคนที่ สูงกว่าเราครับเช่นข้าพเจ้าถวายจตุปัจจัยแด่พระภิกษุสงฆ์ข้าพเจ้าทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว แต่ถ้าพระสงฆ์ ให้เราจะต้องใช้คำว่าแก่เช่น หลวงพ่อทอง มอบเหรียญ รุ่น ระเบิดขวด แก่ข้าพเจ้าเห็นไหมฮะ มอบเหรียญแก่ข้าพเจ้าท่านสูงกว่าเราต้องใช้แก่อย่างนี้นะฮะใช้แก่แต่ถ้าเกิดบุคคลที่อยู่สูงกว่าเราแล้วเราให้เขาต้องใช้แด่แต่ถ้าคนสูงกว่าเราให้เราให้ใช้แก่โอเคนะครับดังนั้นสรุปอีกครั้งหนึ่งแก่ใช้กับคนที่ต่ำกว่าเราหรือเสมอเราแด่ใช้กับคนที่สูงกว่าเราคำนี้นะครับ1 2ครับ คำว่า กับ คำว่าต่อ ใช้อย่างไร การจะเอาคำนี้ลงไปเติมฮะกับเนี่ยใช้ในกรณีที่เห็นมากับตาทำมากับมือกินมากับตัว รู้มากับตัวได้ยินมากับหูอย่างเงี้ยใช้คำลักษณะนี้นะใช้คำว่ากับคำว่าต่อใช้ในกรณีที่ เป็นการติดต่อสื่อสารนะฮะเป็นการติดต่อ สื่อสาร คำนี้เคยออกข้อสอบนะเขาบอกว่า เคยพบในเอกสารการติวบอกว่า สมศรียื่นเอกสารจุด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 นายทะเบียน สมมุติว่าอันนี้เป็นข้อสอบนะฮะให้กับ แก่ ต่อ